ดูประเทศอังกฤษ ข้างทางขับรถชม
Take the next right onto Station Road.
ลุงโลขับรถมาเติมน้ำมันนะคะ กับป้าอ้อมลุงโลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช้อปปิ้งนะคะเทสโก้ ก็เหมือนโลตัสบ้านเราแต่ที่ประเทศอังกฤษจะเป็นชั้นเดียว บ้านเราจะสองชั้น นี่ก็ตรงนี้ก็ปั๊มน้ำมันของเทสโก้ จะมาเติมน้ำมัน มาดูวิธีการเติมน้ำมันของประเทศอังกฤษนะคะ บ้านเราจะสบายหน่อยคือจะมีคนมาเติมให้ แต่ที่นี่เราต้องเอาไปเติมเองจ่ายเงินเอง I think in Thailand you have someone take care and you put a piece of England you have to do yourself. What side you are? You this side?
Yeah.
You pay by card or you pay by?
Pay by card at the pump.
Not go to pump, not go to shop.
No.
ดูลุงโลเขาเติมน้ำมัน ก็ สแกน เอา card เข้าไปใส่ ต้องเติมเองจ่ายเงินเอง Robert, you have to take card out first.
Yep.
And how much you pay? You put number in.
You pay whatever you put in.
And you have to put your card number first.
Yeah.
แล้ว จ่ายเต็มถังว่าเท่าไหร่ ต้องทำเอง เพราะมันทำเองทีป้าก็กลัวอะไรอย่างนึงกลัวเติมน้ำมันผิด บางทีเราใช้น้ำมันอีกอย่างไปใส่อีกอย่างแล้ว มันจะผิด แต่ป้าก็ใช้เนี่ย95เนี่ย เบนซิน95แต่มีน้ำมันหลายอย่างนะ เดี๋ยวดูลงรถ เติมน้ำมันอันนี้ รถอันนี้มันไม่ใหญ่มากไง มันถึง40 ปอนด์ป่ะ เต็มถัง How much you pay? 35 อ่ะ
35.
35 ปอนด์ เต็มถังลุงโล ปอนด์นึงก็40 กว่าบาท ค่ะตอนนี้ก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่แล้วนะคะก็วิธีการเติมน้ำมันของประเทศอังกฤษเราต้องทำเองนะคะ เพราะว่าค่าแรงมันแพง มาจ้างคนมาเติมให้เราเนี่ยมันไม่คุ้ม ก็ต้องให้เราเติมเอง เพราะส่วนมากประเทศอังกฤษมีหลายอย่างเราต้องทำเอง นะคะแค่นี้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่อยู่ประเทศอังกฤษต้องทำเอง ป้าก็มาเติมเองแต่ต้องพยายามว่า ดูว่าเราใช้น้ำมันอะไรก็พยายามกลัวจะ เติมน้ำมันผิดเท่านั้นนะ คะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ